คุณจะไม่ยอมเสียเวลาเลยแม้แต่วินาทีเดียวถ้าคุณรู้สิ่งนี้ค่ะ สิ่งที่ครูญาญ่ากำลังจะบอกคุณนั่นก็คือ ถ้าวันนี้เราตั้งคำถามกับตัวเราว่า ถ้าวันนี้เป็นวันสุดท้ายของเรา เราจะทำอะไรเป็นอันดับแรกหรือเราจะทำอะไรที่เรายังไม่ได้ทำให้สำเร็จค่ะ เพราะการที่เราตั้งคำถามกับตัวเองแบบนี้ มันทำให้คำถามเนี่ยค่ะ เข้ามาที่สมองของเราและทำให้เราได้คิดว่าอะไรบ้างที่เราอยากทำและยังไม่ได้ทำค่ะ และสิ่งที่ทำให้เรามีชีวิตที่ยืนยาวได้นั่นก็คือเราจะต้องมีความฝันและความหวังค่ะ เพราะบนโลกใบนี้ไม่มีใครที่จะสามารถมีชีวิตที่ยืนยาวได้ปราศจากความหวังและความฝันนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าคุณรู้ว่าเป็นวันสุดท้ายของคุณ คุณจะทำอะไร คุณจะโทรหาใคร หรือคุณจะ ไปที่ไหนก็จงทำตามที่คุณปรารถนา เพราะวันเวลาเราไม่รู้ว่าวันไหนจะมาถึงในวันนั้นของเรา เพราะฉะนั้นจงทำในสิ่งที่คุณอยากทำในวันนี้ค่ะ เรื่องนี้ได้มาจากการได้สัมภาษณ์คนที่อยู่ในโรงพยาบาลนะคะ ที่เขากำลังจะเสียชีวิตนั่นเอง คุณหมอคนหนึ่งนะคะ ถามกับคนไข้ว่าถ้าวันนี้คุณยังมีโอกาสคุณจะกลับไปทำอะไรนะ เขาบอกว่าเขายังมีหลายอย่างมากมายค่ะ ความฝันของเขาที่ยังไม่ได้ลงมือทำเลยแม้แต่ จะ ได้ทำ เพราะเขา ไม่รู้ว่าวันนี้จะมาถึงเร็วนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้เรายังมีชีวิตอยู่ยังมีลมหายใจจงทำตามความฝันของเราค่ะ อยากทำอะไรทำค่ะ ทำในสิ่งที่คุณอยากจะทำและทำแล้วคุณสบายใจมีความสุขทำไปค่ะ ในวันที่เรายังมีเวลาครูญาญ่าสอนวิชาชีวิตครูญาญ่าเบอร์1เรื่องอสังหาใครต้องการที่ดินอสังหาบ้านรถมือสองสวนยางสวนปาล์มสวนทุเรียนทักกันเข้ามาได้ที่นี่นะคะ หรือแพลตฟอร์มสีฟ้าครูญาญ่ากวินาทองคำค่ะ ทักกันเข้ามาได้เลยนะคะ บ๊ายบาย